สวัสดีค่ะ Brother เขามีจักรรุ่นใหม่ GS3700P ฐานจักรใหญ่โตขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ฐานจักรแบบธรรมดาเนี่ยพื้นที่เล็กนิดเดียว เวลาเย็บชิ้นงานก็มักจะตกลงมากองอยู่ข้างล่างทุกทีทำให้บางครั้งเราก็หงุดหงิดใช่ไหมคะ แต่รุ่นนี้มีฐานจักรกว้างมาก เวลาเย็บผ้าก็สบายสบายค่ะทำงานง่าย ยิ่งใช้คู่กับตีนผีม้วนริมที่เขาแถมมาให้ ก็ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยค่ะ มีทั้งม้วนริมกลมและก็ม้วนริมแบน จักรรุ่นนี้มีลายเย็บตกแต่งมากถึง 37 ลาย แล้วก็ยังพิเศษกว่าจักร mechanic รุ่นอื่นๆ ก็คือมีที่สนเข็มอัตโนมัติ ทำรังดุมเสร็จเร็วภายใน 1 ขั้นตอน แล้วก็มีไฟ LED แสงสีขาวถนอมสายตาค่ะ ตีนผี J เอาไว้เย็บธรรมดา ตีนผี A ทำรังดุม ตีนผี I ติดซิป ตีนผี L เย็บตะเข็บซ่อน ตีนผี M ใช้เย็บกระดุมค่ะ ไปดูของแถมตัวอื่นในเซตอุปกรณ์กันบ้างค่ะ มีทั้งเข็มสำรอง เข็มคู่ ไขควง ฝาครอบฟันจักร แกนหลอดด้ายเสริม แล้วก็กระสวยค่ะ คู่มือมีทั้งแบบเล่มแล้วก็ซีดี เขายังมีโปรเจกต์ไอเดียการทำชิ้นงานต่างๆ พร้อมวิธีทำมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีผ้าคลุมจักรแบบพลาสติกด้วย ที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยแค่ของแถมนะคะ เรามาดูที่ตัวจักรกันเลยดีกว่าค่ะ ลวดลายบนตัวจักรเป็นลายพิเศษของ Pin Shop เองเลย วงล้อปรับได้ 37 ลาย วงล้อด้านบนคือวงล้อปรับความถี่ฝีเข็ม หรือว่าจะใช้เลือกลายในกลุ่ม SS ซึ่งก็คือลายตั้งแต่ 20 ถึง 37 ค่ะ ถัดมาคือวงล้อปรับความกว้างฝีเข็ม และอันซ้ายสุดก็คือวงล้อปรับความตึงด้ายบน การร้อยด้ายทำได้ง่ายๆค่ะ แค่ทำตามเส้นทึบ หรือว่าจะกรอกระสวยก็ทำตามเส้นประ ส่วนการร้อยด้ายล่างเป็นแบบ Quick Setting Bobbin หมายถึงการร้อยด้ายล่างไปตามลูกศรแล้วก็เริ่มเย็บได้เลย ไม่ต้องคอยหมุนเข็มเพื่อเกี่ยวเอาปลายด้ายล่างขึ้นมา ความสามารถนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของจักร Brother เลยนะคะ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ไฟ LED ก็จะติดขึ้นมา เป็นแสงสีขาวถนอมสายตา ตอนนี้จักรเย็บผ้าของเราก็พร้อมแล้ว เรามาดูลายเย็บตกแต่งกันเลยค่ะ ลายเย็บสวยเนียบมากเลยใช่ไหมคะ แค่ความสามารถของจักรเนี่ยก็เยี่ยมแล้ว ของแถมยังมีอีกมากมายจริงๆ มาลองเล่นกันก่อนได้ที่ Pin Shop หรือว่าจะติดต่อกันทาง Facebook เพจ Pin Sewing แล้วก็ Sewing Remaker ค่ะ ขอบคุณที่เลือก Pin Shop สวัสดีค่ะ